และนี่ก็คือวิธีการดูการ osmosis ภายใน 82 วินาที โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ ขั้นตอนแรกการเตรียมสไลด์ เราจะใช้ตัวอย่างเป็นใบว่านกาบหอย และเราจะใช้ dropper หยดน้ำลงไปบนสไลด์ 1-2 หยด ตามด้วยการฉีกใบว่านกาบหอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วไปวางบนสไลด์ จากนั้นก็ปิดสไลด์ด้วย cover glass พร้อมนำไปส่อง ต่อมาในขั้นตอนที่ 2 นำสไลด์ไปวางไว้บน stage ของกล้องจุลทรรศน์ แล้วก็ ผมจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยละกัน ปรับเลนส์ใกล้ตาเลนส์ใกล้วัตถุให้เป็นกำลังขยายต่ำสุด และก็อย่าลืมเปิดไฟของกล้องจุลทรรศน์ด้วยนะ หลังจากนั้นก็ค่อยปรับแสง ความคมชัด และก็ stage เมื่อเราส่องกล้องและเห็นตัวอย่างชัดเจนแบบนี้ ถือว่าทำถูกต้องแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครเชื่อเลย กดหยุดให้หน่อย กดหยุดให้หน่อย
ขั้นตอนสุดท้ายใช้ dropper หยดน้ำเกลือลงไป 1 หยดตรงขอบของ cover glass หลังจากนั้นนำกระดาษทิชชู่มาซับน้ำออกจาก cover glass อีกฝั่งเป็นการเปลี่ยนน้ำ